เตรียมตัวเตรียมชีวิตของเราที่จะอยู่บนสวรรค์ เพราะว่าในสวรรค์มีแต่สันติสุขเอเมนไหมครับ
อาเมน
ในสวรรค์ มีสันติสุข ในสวรรค์ไม่มีการโกรธ ไม่มีการทะเลาะ ถ้าเรา อยากจะอยู่ในสวรรค์เราต้องเตรียมชีวิตของเรา บนโลกนี้ ต้องคืนดีกัน ให้อภัยกัน พี่น้องคิดว่าการให้อภัย การคืนดีกันการไม่โกรธกัน แล้วพี่น้องมีสันติสุขไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ไม่โกรธกัน
เอามี <laughs> ถ้าโกรธกันไม่มีถ้าไม่โกรธกันมี
เราควรคืนดีกับทุกคน เราควรที่จะให้อภัยกับทุกคนวันนั้นที่ไปทำแว่นเห็นไหมได้อ่านหรือยังหนังสือ